เรื่องของเอาเราสั้นๆว่าการยกการ์ดการตั้งการ์ดนะครับ เรา ทำด้วยกันร่วมกันทำนะครับ ทั้งภาครัฐเองนะครับ ภาคประชาชนเอง ก็อยากจะให้ เราได้ตั้งการ์ดอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่อง นะครับ แน่นอนแล้วครับการทำอะไรนานๆอาจจะมีการล้ากันบ้างนะครับการ์ดอาจจะตกลงมาบ้าง นะครับแต่ที่สำคัญก็คือนะครับทุกภาคส่วนเรา
การสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนในการเข้าใช้บริการในสถานที่ต่างๆนะครับ นอกจากนั้นในระดับพื้นที่เนี่ยระดับของสปก.อำเภอศูนย์บริการ
ขอเรียนว่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีความพร้อม ในการที่จะดูแล ด้านสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การ แพร่ระบาดของ โรคโควิด -19 นะครับซึ่ง ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเราถือว่า โดยข้อมูลทางการแพทย์แล้วเราไม่มีการแพร่ระบาดและไม่มีสัญญาณใดที่จะบอกว่าจะมีการแพร่ระบาด สิ่งที่ผ่านมานะครับเป็น เพียงแต่มีผู้ติดเชื้อนะครับเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และด้วยกระบวนการทางการแพทย์ทางสาธารณสุขนะครับเราก็สามารถ ตรวจพิสูจน์และก็ยืนยันในเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับ จากการติดเชื้อ สำหรับในสิ่งที่ พบว่ามีผู้ติดเชื้อ 5 รายเดินทางมาจาก ประเทศเพื่อนบ้านนะครับในขณะเดียวกัน นะครับกรณีที่มีผู้อ้างว่า ติดเชื้อจากจังหวัดเชียงรายแล้วก็ไปพบเชื้อที่จังหวัด อยุธยานะครับ ทีมแพทย์และทีมสาธารณสุขก็ได้เข้าไปดำเนินการตรวจสอบในพื้นที่และสามารถยืนยันว่า โอกาสหรือความเป็นไปได้ที่จะติดเชื้อในพื้นที่ของ อำเภอแม่อายนะครับ แทบจะไม่มีเลยจังหวัดเชียงใหม่สามารถยืนยันได้ว่า เราเป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัยสูงนะครับจากการแพร่ระบาดนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้นะครับเราก็จะยกระดับและทำอย่างต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้น กล้าพูดได้ว่ามาเชียงใหม่นะครับปลอดภัย นะครับไม่ความปลอดภัยจากความเสี่ยงทั้งหลายนะครับ